ไปกาดมาเจ้า ดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้เป็นกาดบ้านๆนะคะ แบบชาวบ้านเอาของ ที่สวนที่บ้านเขามาขาย มะนาวถุงนี้สิบบาท นี่สิบบาทค่ะ น้ำดีมาก น้ำเยอะ เนี่ยแค่สิบบาทเองถุงนี้ ชะอมกำละห้าบาท นี่ค่ะ ซื้อมาสองกำเลย กำละห้าบาท อืมแค่นี้ก็ขายได้แล้ว เห็นไหม เนี่ย อืม ผักบ้านๆปลูกกันเอง ผักกูด กำละสิบบาท นี่ผักกูดกำละสิบบาท เอามาสองกำเลย สองกำเลย พริกถุงนี้สิบบาท พริกขี้หนูหอมมาก นี่เขียนไว้เลยสิบบาท นี่ถูกนะ อืม คือเราปลูกน้อยไง เรา ไม่พอเรากินเราก็เลยต้องซื้อ มะม่วง สามบาท มะม่วงยี่สิบบาทเองดู ได้ตั้งหลายลูก นี่ข้าวฟืน นี่ข้าวฟืนไทยใหญ่ อันนี้ สามบาทยี่สิบบาท เดี๋ยวเราเอามาทอดกันจ้ะ ไปกาด มื้อนี้ สอง สี่ หก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบบาท ได้มา เพียบเลยเก้าสิบบาท อืม เสียเงินไปเก้าสิบบาทได้มาเพียบเลย อ่า ได้แล้วอาหารมื้อนี้